กุ้งจ่อมอาหารพื้นถิ่นที่ขึ้นชื่อของจังหวัดบุรีรัมย์ที่หากใครได้มาเยือนต้องหาโอกาสลิ้มลองอาหารเมนูสุดแซ่บซีดนี้ให้ได้นะคะ จอมในภาษาอีสานหมายถึงหมักหรือดองให้มีรสเปรี้ยวโดยนำกุ้งตัวเล็กๆมาหมักด้วยเกลือและข้าวคั่วจนได้กุ้งที่มีสีส้มสวยพร้อมที่จะไปทำเป็นเมนูเด็ดๆได้อีกหลากหลายเลยล่ะค่ะ
ค่ะก็ชื่อพูนทรัพย์เทพนครนะคะแชมเปี้ยนอาหารอีสานพื้นถิ่นนะคะของเราก็เป็นผลิตภัณฑ์ในเรื่องของกุ้งจ่อมนะคะเป็นน้ำพริกกุ้งจ่อมถิ่นกำเนิดมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะจุดเด่นของเราคือเป็นในเรื่องของรสชาติก็มีความเป็นสมุนไพรปลอดจากสารพิษนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเราเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราสนับสนุนชุมชนนะคะเพื่อนำการมาแปรรูปอีกครั้งหนึ่งค่ะ
น้ำพริกกุ้งจ่อมของคุณพูนทรัพย์มีดีกรีไม่ธรรมดาเพราะว่าคว้ารางวัลสุดยอดอาหารพื้นถิ่นหรือ Product Champion ประจำจังหวัดบุรีรัมย์จากสทน.หรือสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชนปี 2567 มาแล้วแต่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้จะเป็นอย่างไรไปฟังกันค่ะ
ก่อนหน้านี้ค่ะยังไม่เคยทราบเลยค่ะว่าอาหารมันสามารถฉายรังสีได้เพราะเรารู้สึกว่ารังสีเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันไกลตัวแล้วมันเหมือนมันจะอันตรายแต่พอเราได้มาเรียนรู้แล้วก็ได้มาทราบข้อมูลนะคะรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะปลอดภัยก่อนเข้ามาร่วมกับสทน.ก็คือว่าเรามีปัญหาในเรื่องของการเก็บรักษาการขนส่งมันจะต้องอยู่ในอุณหภูมิที่เย็นมันจะทำให้ตัวจุลินทรีย์ของเราไม่เจริญเติบโตแต่พอเรามาได้รับข้อมูลมาฉายรังสีแล้วเนี่ยมันทำให้การขนส่งการยืดอายุอาหารของเราเนี่ยสามารถยืดอายุระยะเวลาออกไปแล้วก็หมดปัญหาในเรื่องการขนส่งค่ะ
แม้จะผ่านกรรมวิธีการหมักที่สะอาดแต่ว่ากุ้งจ่อมก็ยังมีโอกาสพบเชื้อจุลินทรีย์ที่ทำให้เสี่ยงต่อการท้องเสียได้จึงนับเป็นโอกาสดีที่คุณพูนทรัพย์ได้เรียนรู้เทคโนโลยีการฉายรังสีในอาหารจากการเข้าร่วมโครงการการถ่ายทอดเทคโนโลยีการสร้างมูลค่าให้กับอาหารพื้นถิ่นและอาหารฟังก์ชันด้วยการฉายรังสีอาหารที่สทน.ได้จัดขึ้นร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์
จากปัญหาก่อนเข้าร่วมโครงการแล้วก็หลังจากเข้าร่วมโครงการแล้วรู้สึกว่าปัญหาในการขนส่งแล้วก็การยืดอายุของมันออกไปตอนนี้เป็นศูนย์ค่ะรู้สึกดีใจมาก ค่ะการที่สทน.มาให้องค์ความรู้ในเกี่ยวกับการฉายรังสีนะคะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อผลิตภัณฑ์ชุมชนหรือบุคคลหรือ SME ที่ต้องการที่จะพัฒนาตัวเองพอเขาได้รับข้อมูลของการฉายรังสีก็เป็นประโยชน์มากค่ะ
ได้เห็นประโยชน์จากการฉายรังสีแบบนี้แล้วเตรียมวางแผนที่จะทำอะไรต่ออีกไหมอะคะ
ดีใจนะคะที่ได้รับรางวัล Product Champion เพราะว่ามันเป็นประโยชน์ต่อชุมชนผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรารักษาสืบสานและต่อยอดของชุมชนขึ้นมาโดยที่เราเอาผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะคะมาพัฒนาต่อยอดฉายรังสีผลิตภัณฑ์ของเราเติบโตไปได้ดีใช่ไหมคะเราภูมิใจว่าเราช่วยเหลือชุมชนต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำมันเป็นหัวใจของผู้ประกอบการอย่างล่าสุดตอนนี้ก็พอจะมีออเดอร์จากต่างประเทศแล้วนะคะมันสามารถช่วยต่อยอดคนที่กำลังจะมองหาช่องทางการตลาดในเรื่องของคุณภาพต้องผ่านอย.ก็ตามแล้วก็ถูกสุขลักษณะเป็นไปตามข้อกฎหมายของกำหนดที่เราจะต่อยอดเติบโตไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศหรือจะเป็นใน modern trade ก็ตามค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ โครงการดีๆ และเทคโนโลยีดีๆ แบบนี้ สทนยังคงเดินหน้าต่อนะคะ เพื่อให้พี่น้องผู้ประกอบการอาหารพื้นถิ่นในชุมชนต่างๆ ได้ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีการฉายรังสีอย่างเต็มที่ต่อไปค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนนะคะผู้ประกอบการท่านใหม่ๆ หรือกลุ่ม SME ที่กำลังมองหาโอกาสทางการตลาดรุ่นใหม่ ยุคใหม่ ร่วมเข้ากิจกรรมฉายรังสีกับสทนค่ะ เพราะว่าคุณจะได้รับประโยชน์ที่มหาศาลมากค่ะ